สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 26 เมษายน 2564 นะครับ มาดูสื่อวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเจอกับเรอัลมาดริดเชลซีควรจะจัดทัพยังไง แล้วก็มีเรื่องที่โทมัสทูเคิลเชื่อนะครับว่าแฟนบอลไม่น่าจะโกรธโรมันอับราโมวิชนะครับจากเรื่องของยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับก่อนอื่นไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับเริ่มจากยาถ่าย 123 นะฮะแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนละกันนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับในรอบชิงลีกคัพอังกฤษนะครับแล้วก็ผมดูจนจบเกมโอ้โหสเปอร์เล่นสู้ไม่ได้ครับเล่นสู้ไม่ได้เลยครับแพ้แมนซิตี้ 0-1 ครับแมนซิตี้ได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของเอเมริกลาปอกนาที 82 ครับซึ่งบางทีก็งงครับว่าไปรีบปลดมูรินโญ่ก่อนทำไม เพราะสเปอร์สู้ไม่ได้เลยครับคือซิตี้สมควรชนะมากกว่า 1 ลูกด้วยนะครับแล้วก็ตอนหลังจบเกมนะครับก็มีภาพของซนฮึงมินที่เสียใจนะครับก็มีนักเตะของแมนซิตี้ไปปลอบกันหลายคนนะครับโดยเฉพาะคลายวอลเกอร์ครับที่เคยเล่นทีมเดียวกันมาก่อนนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไป0-0นะครับซึ่งนัดหน้าแมนยูเดี๋ยวจะเจอกับลิเวอร์พูลครับในศึกแดงเดือดก็ภาวนาให้แมนยูยังคงรักษาการไร้พ่ายแบบนี้ต่อไปให้ได้นะครับนัดหน้าต้องเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะ โอเคจากผลบอลนะครับมาดูเรื่องของเชลซีเรากันดีกว่านะครับก็วันพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่คืนนี้นะวันพรุ่งนี้เชลซีจะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับในเลกแรกของ UCL รอบรองชนะเลิศนะครับแข่งที่สเปนซึ่งสื่ออย่างตรีบูน่าครับเขาออกมาวิเคราะห์นะฮะว่าเจอกับเรอัลมาดริดเชลซีควรจะจัดทัพยังไงควรวางหมากยังไงเพื่อให้ได้เปรียบมากที่สุดนะครับ กองหลังครับเขาบอกว่าแม้ปกติแล้วเตียโกซิวามักจะไม่ค่อยได้เล่น2นัดติดในรอบสัปดาห์แต่ช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ยังไงก็ต้องเข็นซิวาลงเอาไว้ก่อนครับส่วนตัวเซนเตอร์ซ้ายขวาเขาเชื่อว่าควรเป็นรูดิเกอร์กับอัสเปริโกเอตาเพราะว่าเป็นเซต3คนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ฝั่งวิงแบ็กนะฮะเขาบอกขวาน่าจะเป็นรีสเจมครับเอามาดวลกับวินิซิอุสนะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นชิลเวลเพราะว่าตอนนี้เบนชิลเวลก็เรียกได้เต็มปากว่าเริ่มจะเล่นดีกว่ามาโกสอลอนโซแล้วนะครับคู่กองกลางครับโควาซิชฟิตไม่ทันแน่นอนแล้วนะครับเสียหายในเรื่องของการแกะ pressing การครองบอลกลางสนามน่าจะต้องใช้จอร์จินโญ่คู่กับกองเต้แต่คู่นี้พักหลังก็เริ่มเล่นเข้าขากันได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนตัวรุกนะฮะเขาบอกว่าเมสันเมาท์คือคนแรกที่ยังไงโทมัสทูเคิลก็ต้องเลือกครับส่วนอีก2คนอาจจะเป็นพูลิซิชกับไคฮาแวร์ตซ์ที่เล่นเป็น false nine เพราะถ้าจะเอาตัวรุกจัดจ้านนะครับมีส่วนกับเกมก็น่าจะต้องเซต3คนนี้แหละครับก็ ประมาณนี้นะครับเซตที่ทางตรีบูน่าเขาวิเคราะห์มาในการเจอกับเรอัลมาดริดก็ประตูเมนดี้ครับกองหลังรูดิเกอร์ซิลวาเดฟนะฮะคู่กลางจอร์จินโญ่กองเต้วิงแบ็กชิลเวลกับเจมส์แล้วก็ตัวรุกเมสันเมาท์ฮาแวร์ตซ์แล้วก็คริสเตียนพูลิซิชนะครับก็ ประตูกองหลังกองกลางผมเห็นด้วยทั้งหมดนะครับผมเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดถามผมนะว่าผมแอบอยากเห็นใครอีกคนนึงลงเล่นในตัวรุกนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นติโมแวร์เนอร์ว่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าติโมแวร์เนอร์เพิ่งยิงนัดล่าสุดมาได้นะครับโอเคแหละอาจจะมีหมู6ที่ซ้ำลูกยิงของเมสันเมาท์หลุดไปแบบเหลือเชื่อนะครับลูกนั้นควรจะเป็น 2-0 แต่โดยรวมอ่ะอุตส่าห์ยิงได้แล้วก็ภาพรวมเล่นใช้ได้นะครับผมรู้สึกว่าอยากให้แวร์เนอร์ได้ลงต่อเพื่อสานต่อความมั่นใจ แล้วก็ด้วยสไตล์ของเรอัลมาดริดนะครับเขาเล่นที่บ้านของเขาก่อนเลกแรกเขาต้องบุกมากกว่ารับอยู่แล้วซึ่งผมว่าความเร็วของติโมแวร์เนอร์มันน่าจะใช้จู่โจมเกมลักษณะแบบนี้ได้เหมือนตอนที่เราบุกชนะลิเวอร์พูลเหมือนตอนที่เราชนะแมนซิตี้ใน FA ครับรอบรองชนะเลิศผมเลยรู้สึกว่าโดยส่วนตัวนะครับผมอยากเห็นติโมแวร์เนอร์ลงนัดนี้แต่จะลงแทนพูลิซิชหรือไคฮาแวร์ตซ์ อันนี้แล้วแต่โทมัสทูเคิลจะเลือกครับคืออาจจะออกมาเป็นเซตนี้ก็ได้ฮาแวร์ตซ์เมาท์พูลิซิชแต่ผมค่อนข้างรู้สึกว่าเกมแบบนี้รอโต้กลับเน้นความเร็วกองหน้าแบบนี้ ผมอยากเห็นติโมแวร์เนอร์ลงสนามนะครับแฟนเชลซีรู้สึกยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามากันได้นะครับซึ่งตรีบูน่าเขาไม่ได้วิเคราะห์แค่เชลซีอย่างเดียวนะครับว่าควรจะจัดทัพยังไงแต่เขายังวิเคราะห์ถึงฝั่งของเรอัลมาดริดด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตรีบูน่าบอกว่านัดล่าสุดมาดริดเสมอมาในลีกครับและแม้ว่าเมื่อคืนแอตเลติโกจะแพ้แต่ทีมที่ได้เปรียบจริงๆตอนนี้เป็นบาร์เซโลนานะครับเพราะถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้จะขึ้นจ่าฝูงทันทีคาดว่าซีดานต้องเอาเต็มสูบครับใน UCL ครับใช้แผน 4-3-3 เจอกับเชลซีกำลังลุ้นความฟิตของโทนี่โครสกับแฟกลองเมนดี้นะครับแบ็กซ้ายแต่ก็น่าจะผ่านความฟิตลงได้ ผู้รักษาประตูครับเขามองว่ายังไงก็ต้องเป็นตีโบกูตัวอยู่แล้วนะครับฟอร์มดีมากนะครับ แล้วก็กองหลังครับแม้ว่านาโชเฟร์นันเดสกับเอแดนมิลิเตาจะเล่นเข้าขากันได้ดีตอนตัวหลักเจ็บแต่นัดนี้ราฟาเอลวารานกลับมาน่าจะเป็นวารานคู่กับมิลิเตาแล้วก็แบ็กสองข้างเป็นเมนดี้กับกาบาคาวที่หายเจ็บแล้วนะครับ แดนกลางถ้าโทนี่โครสฟิตก็จัดทัพเต็มสูบครับคาเซมิโร่โครสโมดิชซึ่งถ้าลงกันครบก็โอ้โหโคตรโหดนะครับจะเป็น3กองกลางที่โหดสุดของยุโรปเลยก็ว่าได้เก๋าหมดนะฮะ แต่ถ้าไม่ครบก็อาจจะสะดุดได้ครับเพราะว่านัดล่าสุดโทนี่โครสไม่ได้เล่นในเกมเจอกับเบติสนะฮะกองหน้าเบนเซม่าตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านข้างวินิซิอุสจูเนียร์น่าจะจองคนหนึ่งที่ฟอร์มดีตอนเจอหงนะฮะส่วนอีกฝั่งครับต้องดูว่าจะเป็นอาซาหรือว่าอาเซนซิโอนะครับซึ่งตรีบูน่าเชื่อว่าเป็นอาซาเพราะนัดล่าสุดได้ลงมาเคาะสนิมบ้างแล้วแต่ว่ามันสวนทางกับมาก้าครับมาก้าเชื่อว่ายังไงซะอาซาก็คงเป็นสำรองก่อนครับคืออาจจะหายเจ็บกลับมาแล้วแต่ด้วยฟอร์มการเล่นน่ะฟอร์มของอาซายังไม่ top นะคงจะเป็นการเสี่ยงเกินไปที่จะลงสนามเป็นตัวจริงทันทีนะครับนี่คือการคาดการณ์รายชื่อของทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งในสรุปข่าววันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีปรีวิวแบบจัดเต็มแล้วก็รายชื่อที่คาดจากสื่ออื่นๆเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ทีนี้ครับมาดูอาการของเซคิโอรามอสกันหน่อยดีกว่ากองหลังตัวหลักของเรอัลมาดริดเลยนะครับเป็นรายงานจากอาร์สนะครับสื่อของสเปนครับบอกว่ารามอสหวังว่าจะหายเจ็บทันกลับมาช่วยเรอัลมาดริดได้ในเกมเจอกับเชลซีเลก 2 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับวันที่ 5 พฤษภาคม เขาบอกว่ารามอสเนี่ยจริงๆกลับมาซ้อมได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นการซ้อมเดี่ยวน่าจะพร้อมซ้อมแบบกลุ่มได้ช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งนักเตะอาจจะได้รับโอกาสให้ลงเล่นเคาะสนิมในเกมเจอกับโอซาซูน่าหน่อยนะครับวันที่ 1 พฤษภาคมเพื่อให้เตรียมความพร้อมก่อนนัดเจอกับเชลซีที่เป็นนัดสำคัญมากๆแต่อย่างไรก็ตามครับอาร์สบอกว่าก็ไม่ชัวร์นะครับว่าเลข 2 เจอกับเชลซี จะได้ลง 100% หรือเปล่าเพราะว่าซีดานจะไม่รีบฝืนนักเตะเกินไปถ้ายังร่างกายไม่สมบูรณ์จริงๆนะครับเพราะกลัวว่าจะมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมได้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเลขแรกเซคิโอรามอส ลงไม่ได้แต่เลข 2 อาจจะกลับมาทันนะครับก็ฝั่งเชลซีก็เหมือนกันครับไม่มีตัวหลักก็คือมาเตโอโควาซิชแล้วก็เลข 2 กลับมาทันแน่นอนนะครับ ส่วนผู้ตัดสินครับที่จะทำหน้าที่ในเกมนี้นะครับก็คือคนนี้ครับเป็นผู้ตัดสินชาวดัชนะฮะชื่อว่าแดนนี่แมคเคลลี่นะครับคนนี้ครับตามภาพนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาไปเช็คมาให้นะครับว่าเคยตัดสินเชลซีบ้างหรือเปล่าปรากฏว่าเคยทำหน้าที่ในเกม UCL นะครับให้กับเชลซี 2 ครั้งนะครับก็ในเกมที่เชลซีเคยถล่มมาริบอร์ 6-0 นะครับเมื่อปี 2014-15 แล้วก็เสมอแอตมาดริด 1-1 เมื่อปี 2017-18 นะครับก็ให้คิดซะว่าเป่าเชลซีใน UCL มา 2 ครั้งเชลซีไม่แพ้นะครับแล้วก็มีนัดหนึ่งที่ถล่มได้ด้วยนะครับ จากเรื่องของความพร้อม UCL ครับไปดูความมั่นใจของแวร์เนอร์เหมือนที่ผมบอกไปว่าอยากให้เขาลงเล่นนะครับในเกมเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ติโมแวร์เนอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการปรับตัวในพรีเมียร์ลีกนะฮะ เขาบอกว่าผมเนี่ยมีความสุขมากๆครับที่นัดล่าสุดยิงประตูได้มันไม่ใช่ซีซั่นที่ง่ายเลยเพราะผมเป็นกองหน้าผมต้องคิดเรื่องการยิงประตูเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว สถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเล็กน้อยผมต้องการช่วยทีมให้มากสุดเท่าที่จะทำได้ผมแอสซิสต์ได้เยอะและถ้าวันไหนยิงได้ด้วยผมก็จะมีความสุขผมหวังว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไป ผมฝึกซ้อมอย่างหนักในการจบสกอร์พรีเมียร์ลีกมันต่างจากบุนเดสลีกาที่ผมเคยเล่นซึ่งถ้าเป็นปีก่อนนะผมก็ยิงไป28ลูกในลีกและถ้าเกิดนับช่วงเวลาเดียวกันตามปกติผมก็ควรจะยิงได้สักประมาณ25ลูกซึ่งมากกว่าตอนนี้เกือบ5เท่านะครับ การเจอกับเรื่องแบบนี้มันยากเสมอครับแต่ผมต้องเรียนรู้ให้เยอะที่สุดนะครับดังนั้นผมเชื่อความยากแบบนี้จะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นและผมก็หวังว่าจะสานต่อการทำประตูต่อไปได้ไอ้ตรงคำว่าสานต่อการยิงประตูเนี่ย ผมถึงบอกครับว่าเหมือนนัดล่าสุดเนี่ยอาจจะมีหมูหกแต่ถามว่าเล่นดีไหม ผมว่านัดล่าสุดแวร์เนอร์เล่นใช้ได้เลยเว้ยไอ้ลูกแรกถ้าไม่ใช่เขาบังบอลเหนียวอะเราก็อาจจะไม่ได้ประตูถูกไหมครับแล้วก็มีจังหวะวิ่งทำทางสวยๆหลายทีคือโอเคแหละเราคาดหวังกับเรื่องประตูมากกว่าเล่นดีเพราะเขาคือกองหน้าแต่ผมแค่รู้สึกว่าไม่อยากไปเบรกความมั่นใจตรงนี้ดูจากบทสัมภาษณ์แล้วอาจจะหมูหกแต่เขายังรู้สึกมั่นใจกับฟอร์มของตัวเองอยู่นะครับผมเลยอยากให้แวร์เนอร์ลงต่อในเกมเจอกับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งไม่รู้ว่าทูเคิลจะยังไงนะครับ ส่วนในเรื่องของผลงานเชลซีจนถึงตอนนี้นะครับยุคของโทมัสทูเคิลนะครับก็โอเคแหละเรื่องของเกมรุกอาจจะมีหลายคนมองว่ามันฝืดๆนะครับสร้างโอกาสได้น้อยหรือเปล่านะครับแต่เอาจริงๆอ่ะถือว่าดีขึ้นกว่ายุคของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แลมพาร์ดคุมไป19นัดทูเคิลคุมไป14นัดนะครับโอกาสยิงเนี่ยยุคแลมพาร์ด263 ครั้งของทูเคิล213แต่แลมพาร์ดเล่นมากกว่า5นัดไงซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วอะยุคของป่าแลมนะฮะนัดหนึ่งมีโอกาสยิงประมาณ 13.8 ครั้ง ยุคของทูเคิล 15.2 ครั้งมากกว่านะครับโอกาสยิงต่อเกมนะครับ การสร้างโอกาสครับยุคป่าแลมสร้างโอกาส 43 ครั้ง โอกาสครั้งสำคัญด้วยนะไม่ใช่แบบแค่ key pass ปกติอันนี้เป็น big chance create เลยนะครับโอกาสทองอ่ะสร้างโอกาสทองยุคแลมพาร์ด 43 ของทูเคิล 33 ก็ดูเหมือนของทูเคิลน้อยกว่าแต่คิดเป็นค่าเฉลี่ยจากจำนวนนัดแล้วนะครับทูเคิล 2.36 ยุคป่าแลม 2.26 ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเรื่องของเกมรุกของทูเคิลดูสร้างโอกาสได้เยอะกว่าของยุคแลมพาร์ดนิดนึงเหมือนกันนะครับผมว่าตอนนี้สำคัญที่สุดก็คือความคมของการปิดสกอร์ในตัวรุกที่ต้องเฉียบขาดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของควันหลงยูโรเปียนซูเปอร์ลีกกันหน่อยละกันนะครับก็หลังจากที่ตอนแรกเชลซีตกลงเข้าร่วมศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกถูกไหมครับแล้วก็โดนกระแสต่อต้านจากแฟนบอลอย่างรุนแรงนะครับมาประท้วงหน้าสแตมฟอร์ดบริดจ์จนมันส่งผลกระทบต่อความมั่นใจ ในเกมที่เจอกับไบรตันแล้วก็เสมอ 0-0 ไปผมถึงบอกครับเกมเจอไบรตันกับเกมเจอเวสต์แฮมเชลซีเล่นเหมือนคนละทีมครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเชลซีต้องถอนตัวจากซูเปอร์ลีกถูกไหมครับทนกระแสแฟนบอลไม่ไหวคนก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเสี่ยหมีที่เคยเป็นแบบโอ้โหเป็นที่เทิดทูนของแฟนบอลเชลซี แต่พอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจนแฟนบอลออกมาประท้วงเนี่ยคือเขาประท้วงเขาไม่ได้ประท้วงแค่ผู้บริหารไม่กี่คนครับเขาประท้วงทั้งก๊วนเลย ก็สื่อครับพอเห็นแบบนี้ครับแฟนบอลไปประท้วงบอร์ดบริหารเลยไปถามโทมัสทูเคิลว่าทูเคิลคิดว่าแฟนบอลจะสูญเสียความศรัทธาในตัวเสี่ยหมีไหมแฟนบอลจะโกรธเสี่ยหมีไหม คือโอเคอาจจะถอนตัวจากซูเปอร์ลีกมาแล้วแต่ครั้งหนึ่งเคยตัดสินใจเข้าร่วมเนี่ยโทมัสทูเคิลมองเรื่องนี้ยังไง ทูเคิลตอบได้ดีมากครับโทมัสทูเคิลบอกว่า ผมว่ามันไม่ยากเกินไปครับที่แฟนบอลจะไว้วางใจเจ้าของทีมอีกครั้งหนึ่งครับเพราะผมคิดว่าทุกคนทราบดีว่าโรมันเจ้าของสโมสรคนนี้ทำเพื่อเชลซีมามากขนาดไหนเขาสร้างเชลซีให้แข็งแกร่งสร้างพรีเมียร์ลีกให้แข็งแกร่งและอาจจะเป็นลีกที่มีการแข่งขันดีที่สุดในโลกด้วย ดังนั้นผมคิดว่าทุกคนจะซาบซึ้งในสิ่งที่เสี่ยหมีทำ ผมคิดว่าแฟนบอลแยกแยะกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้คือโอเคแหละเรื่องซูเปอร์ลีกอาจทำให้แฟนบอลไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยแฮปปี้แต่ผมไม่คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับโรมันนะคือเจ้าของคนนี้ทำเพื่อชุมชนเยอะพัฒนาฟุตบอลหญิงด้วยพยายามพัฒนาระบบเยาวชนด้วยเขาทำสิ่งดีๆให้กับเชลซีมากมายคือโอเคครับผมเห็นด้วยกับโทมัสทูเคิลหมดเลยครับแล้วก็สิ่งที่ตอนแรกตกลงเข้าร่วมซูเปอร์ลีกถามว่าตัดสินใจพลาดไหมก็พลาดแหละเพราะกระแสตอบกลับมันมาเยอะเหลือเกินแต่ผมว่า ทำพลาดครั้งเดียวอ่ะมันไม่ไปลบล้างสิ่งที่เสี่ยหมีทำดีมาตั้งแต่ปี 2003 หรอกครับถูกไหมครับผมพูดมาเสมอครับว่าใครที่ วิจารณ์การเข้าซูเปอร์ลีกเนี่ยวิจารณ์ได้แต่ถ้าจะไปบอกว่าเสี่ยหมีไม่ดีพออันนี้ผมไม่เห็นด้วยครับเพราะถ้าไม่มีเสี่ยหมีเชลซีก็มาไม่ถึงตรงนี้ครับ ถูกไหมครับก่อนเสี่ยหมีมาเทคโอเวอร์เชลซีนี่โอ้โหหนี้สินเยอะแยะมากมายครับในยุคของเคนเบสนำเข้าซุปตาต่างชาติเยอะแต่ว่าหนี้เยอะมากเสี่ยหมีเข้ามาเทคโอเวอร์140 ล้านโละหนี้ให้และทุ่มเงินซื้อกระจุยกระจายนะครับทำเพื่อเชลซีมาเยอะช่วงโควิดที่ทีมอื่นเขาไม่มีเงินกันน่ะ ก็ตามหลักแล้วถ้าเป็นเจ้าของสโมสรทีมอื่นนะขายได้เยอะจากพวกอาซาโมราต้าพวกนี้เอามาปรับสมดุลการเงิน ปรับสมดุลการเงิน แล้วก็ แบ่งจ่ายค่าแรงค่าจ้างในช่วงโควิดไป แต่เสี่ยหมีไอ้พวกเงินที่มันไม่เกี่ยวกับ financial fair play เสี่ยหมี support ให้หมดนะครับเชลซีเป็นหนี้เยอะแต่เป็นหนี้กับเจ้าของสโมสรถูกป่ะแต่ไอ้เงินที่ขายได้ก็คือเอามาซื้อจริงๆ เพราะฉะนั้นผมว่าหาดีกว่านี้ไม่ได้นะครับ เจ้าของสโมสรจะหาดีกว่านี้ผมว่าไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อแบบโทมัสทูเคิลครับว่าแฟนบอลมันแค่เป็นอารมณ์ที่โกรธแป๊บหนึ่งแต่ผมว่าท้ายที่สุดทุกคนรู้ดีครับว่าคนนี้สำคัญต่อสโมสรขนาดไหน แล้วก็มีบุญคุณต่อเชลซีขนาดไหนนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้วันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาถ่าย 123 นะครับแล้วก็ยาธาตุจอมทองนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาปรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มในเกมเจอมาดริดทั้งบทสัมภาษณ์ รายชื่อคาดเกร็ดน่าสนใจความเห็นกูรูฟันธงสกอร์เดี๋ยวรอเจอกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย